บทที่สิบสี่ ปฏิทานคาถาบทที่สิบห้าเทวตาอุยโยชนคาถาบทที่สิบหกสุมังคลคาถา บทที่สิบสี่ ปฏิทานคาถา ยาเทวตาสันติวิหารวาสินีถูเปคะเลโพธิคะเลจายุตตาธัมมทาเนนะภวันเตปูชิตาโสทิงกะโลนเตทะ วิหารมัทะเลเถราจะมัชฌานะวกาจะภิกขโวสารามิกาทานะปะเต อุปาสกาคามาจะเทสานิคะมาจะอิสลาสัปปานะภูตาสุขิตาภวันตุเตกะลาภุชาเยปิจะอัฏฐสัมภวาสังเสทชาตาอะทะโวปะปาติกา นิยา นิกิตังธัมมะวะลังปฏิจจะเตสัพเพปิทุกขัสสะกะโลนตุสังขยัง หาตุจิรังสตังธัมโมธัมมัทธราจะ ปุคะลาสังโฆโหตุสะมะโควะ อัฏฐายะจะหิตายะจะ อัมเหระขะตุสัมธัมโมสัพเพปิธัมมจาริโนวุติงสัมปาปุเรยามะธัมเม อริยปะ เวทิเตปัสสันนาโหตุสัพเพปิปานิโนพุทธศาสเนสัมมาทารังปะเว ฉันโตกาเลเทโวปะวัสสตุวุฒิภาวายะสัตตานังสมิทธิงจะมิทังเนตุเมทะนังเมทะนิงมาตาปิตาจะปัจจะชัง นิจังรักขันตุสุตตะตังเอวังธัมโมนะราชาโนปะชังรักขันตุสัพพทา บทที่สิบห้าเทวตาอุยโยชนคาถา ทุกขปัตตาจะนิทุกขาภยปัตตาจะนิพพยาโสกปัตตาจะนิโสกาโหตุสัพเพปิปานิโน เอตวาวตาจะอัมเหหิสัพพะตังปุญญสัมปทางสัพเพเทวานุโมทันตาสัพพะสัมปติสิทธิยาทานังภะพันตุสัทธายะสีลังราคันตุสัพพทา ภวนาภิรตาโหตุขัจฉันตุเทวตาคตาสัพเพพุทธาพยัปปัตตาปัจเจกานันจะยังพลังอรหันตานันจะเตเชนะรักขันพันธามิสัพพะโส บทที่สิบหกสุมังคลคาถาโหตุสัพพังสุมังคลังรักขันตุสัพพเทวตาสัพพพุทธานุภาเวนะโสติโหนตุนิรันตรังโหนตุสัพพังสุมังคลังรักขันตุสัพพเทวตาสัพพธัมมานุภาเวนะโสติโหนตุนิรันตรัง โหนตุสัพพังสุมังคลังรักขันตุสัพพเทวตาสัพพสังฆานุภาเวนะ โหนตุโหโสตถีโหนตุนิรันตรัง สาธุสาธุ ด้วยอานุภาพแห่งสัจจะอธิษฐาน อานุภาพแห่งความเพียรและอานุภาพแห่งการบูชาพระรัตนตรัยด้วยการสาธยายบทสวดมนต์พระสูตรพระปริตรและพระคาถาเหล่านี้ขอความสุขสวัสดี จงเกิดมีแก่ข้าพเจ้าให้พ้นจากทุกข์ภัยทั้งปวง เจริญทั้งทางโลกและทางธรรม ขอเทพเทวดาทั้งหลาย โปรดจงอนุโมทนาในการสวดสาธยายมนต์และธรรมะเหล่านี้ เมื่ออนุโมทนาแล้ว โปรดอำนวยพรให้แก่วัตถุมงคล พระปิดตายอดเศรษฐีเหรียญยอดเศรษฐีเหรียญไหว้ครูหกแปด ตลอดจนวัตถุมงคลทั้งปวงที่สามสิ่งสร้างขึ้น ให้เปี่ยมด้วยอานุภาพแห่งพระปริตร จงสำเร็จศักดิ์สิทธิ์ทุกประการเทอญสาธุสาธุสาธุจบสิบหกบทจ้า